สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำแกงกะทิปลาดุกใส่มะเขือเปราะนะคะ ซึ่งส่วนผสมของเราวันนี้ค่ะ ก็จะมีปลาดุกนะคะ ไก่ใช้เป็นปลาดุกสับชิ้นแบบนี้ค่ะ มีพริกแกงเผ็ดค่ะ กะทิ พริกซอยค่ะ ตัวนี้เป็นพริกมันนะคะ มีใบโหระพา ใบมะกรูด กระชายซอย ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นมะเขือเปราะค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะนำมะเขือออกมาตัดขั้วก่อนนะคะ เราก็จะตัดขั้วออกแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็ผ่าให้เป็นสี่ชิ้นนะคะ หลังจากนี้ก็ให้นำลงไปแช่ในน้ำเปล่าที่ผสมกับเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือของเราดำค่ะ หลังจากที่เราทำการผ่ามะเขือเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปลงมือแกงปลาดุกกันเลยค่ะ
ใส่กะทิลงในหม้อแบบนี้นะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ เราจะผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันก่อนนะคะ ผัดจนกว่าว่ากะทิจะแตกมันดีค่ะ พอเราผัดกะทิจนแตกมันดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ให้เราใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ก็จะแบ่งใส่เป็นสองครั้งนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงค่ะ พอให้แกงกะทิของเรามีน้ำสักนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งค่ะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ห้ามคนหม้อนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อปลาดุกคาวค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ปลาดุกสุกก่อนค่ะ พอปลาดุกของเราสุกแล้วก็เนื้อนิ่มแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ทำการปรุงรสค่ะ ก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำตาล แล้วก็ผงนัวค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดจัดๆสักรอบหนึ่งนะคะ พอน้ำเดือดดีแบบนี้นะคะ ก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ เราต้องใส่มะเขือตอนน้ำเดือดๆนะคะ มะเขือของเราจะได้สีไม่คล้ำนะคะ ใช้ทัพพีกดมะเขือให้จมน้ำลงแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ใส่กระชายซอยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้มะเขือสุกสักพักหนึ่งนะคะ
พอมะเขือสุกได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ไม่ต้องรอให้มะเขือเปื่อยมากนะคะ เพราะว่าจะไม่อร่อยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงกะทิปลาดุกใส่มะเขือเปราะของเรานะคะ ดูนะคะ ทานกับข้าวหุงสุกร้อนๆนะคะ โห อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ